พาผู้ชมไปรู้จักอาหารมดแดงสำเร็จรูปครับเป็นอาหารที่ตอบสนองกลุ่มผู้เลี้ยงมดแดงครับมีข้อดีก็คือว่าสามารถผลิตไข่มดแดงได้มากทั้งในและนอกฤดูกาลครับผลงานของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับติดตามเรื่องนี้กับคุณสุพัฒน์คารวิยกุลครับ
เมนูอาหารจากไข่มดแดงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารยอดนิยมที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงและมีราคาแพง จากแนวคิดที่จะเพิ่มมูลค่าในการเลี้ยงมดแดง ได้ถูกนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารมดแดง เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มดแดงออกไข่ได้ทั้งในและนอกฤดูกาลซึ่งเป็นผลงานรางวัลชนะเลิศ โครงการอาชีวะสร้างชาติด้วยวิถีพอเพียงตามพ่อสอน ของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ จากผลงานที่ถูกคัดเลือกจากนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศ ในการประกวดโครงงานของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ อาหารมดแดงสามารถตอบโจทย์การใช้ฐานความรู้และทรัพยากรทางเกษตรกรรมนำมาสร้างนวัตกรรมให้เกิดการเรียนรู้สู่การปฏิบัติและใช้งานได้จริงครับ
ตอนแรกเริ่มจากโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะเริ่มจากการออกสังเกตการอยู่ของมดแดงค่ะว่ามดแดงอยู่ยังไงเขากินอะไรเป็นอาหารเนี้ยค่ะแล้วคราวนี้พวกหนูก็ เห็นไปตลาดเห็นโครงไก่เห็นหอยเชอรี่อย่างนี้ค่ะก็เลยลองเอามาให้มดแดงกินแล้วคราวนี้คือชิ้นมันใหญ่เกินไปพวกหนูก็เลยคิดค้นนำมาประดิษฐ์เป็นอาหารมดแดงค่ะก็นำมาบดให้ละเอียดแล้วพวกหนูก็ได้จัดทำอาหารมดแดงสำเร็จรูปขึ้นมาค่ะ
กว่า 2 ปีที่ได้จากการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ และได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้าน ซึ่งมีขั้นตอนและส่วนผสมง่ายๆ คือ แมลงปริมาณ 35% โครงไก่ ไขมันสัตว์ หอยเชอรี่ อย่างละ 20% และเคล็ดลับสำคัญต้องใส่นมผงด้วย 5% จากนั้นนำมาบดและอบแห้งได้เป็นอาหารสำเร็จรูปที่ง่ายต่อการเก็บรักษา และนำไปใช้เลี้ยงมดแดงครับ
เราก็ทดลองสูตรอาหารจนรู้คำตอบว่า มดแดงเขาก็ต้องการหัวอาหารที่สมบูรณ์กับเขาเหมือนกันเหมือนหัวอาหารไก่หัวอาหารหมูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราได้แล้วเราก็ได้ผลแล้วเราก็นำสู่ชุมชน ชุมชนนี้เขาจะสนใจค่ะเพราะว่ามดแดงเนี่ย ไข่มดแดงเป็นอาหารเศรษฐกิจของคนอีสานนะคะเขาองค์การอนามัยโลกเขาให้เทียบเท่ากับไข่ปลาคาเวียร์ก็คือถ้าหน้าเดือนมีนาเมษาราคาจะอยู่ที่500 บาทขึ้นไปแต่ถ้านอกฤดูกาลก็จะอยู่ที่800ถึง 1,500 บาท ซึ่งก็คือตอนนี้อัตราการผลิตไม่เพียงพอ
สำหรับการเลี้ยงมดแดงนั้นพวกเขาบอกว่าใช้การเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เพราะทุกบ้านจะมีต้นไม้ให้มดแดงทำรัง เพียงดูแลต้นไม้กำจัดมดดำที่จะมารบกวน ส่วนการให้อาหารนั้น ปริมาณ 1 ช้อนต่อ 1 รัง ให้น้ำที่มีส่วนผสมน้ำตาลเล็กน้อยเพียงสัปดาห์ละครั้ง ก็จะทำให้มดแดงมีความสมบูรณ์และมีจำนวนไข่ต่อรังสูง มดแดงสร้างรังจะออกไข่ได้ทั้งในและนอกฤดูกาลนานกว่า 7 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปทำให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ
พอเด็กไปได้รับรางวัลมาเสร็จแล้วทีนี้โครงการ บิ๊กซีนะครับ ก็ให้ทุนมูลนิธิบิ๊กซีก็ให้ทุนมาเกี่ยวกับเรื่องการไปอบรมชาวบ้าน เราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็เป็นโอกาสดีก็มีการต่อยอดโดย จัดหลักสูตรเกี่ยวกับให้ครบวงจรเริ่มตั้งแต่ เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหารวงจรชีวิตมดไปสอนชาวบ้านเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรก็จะมีรายได้มีความเป็นอยู่ ที่ดีแล้วก็ไม่ทิ้งถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จที่ได้รับนอกจากส่งต่อความรู้ให้กับชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ปัจจุบันยังมียอดการสั่งจองอาหารมดแดงสำเร็จรูปถึงเดือนละ 400 ซอง สร้างรายได้เดือนละ 20,000 บาท ทำให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะเสริมสร้างการเรียนรู้และพัฒนาสู่อาชีพได้ในอนาคตครับ
นั่นแหละครับเป็นความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษานะครับที่สามารถเพิ่มวิธีเพิ่มผลผลิตของไข่มดแดงได้ออกไข่ได้ทุกฤดูกาลที่สำคัญคือทำจากวัตถุดิบที่หาง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยครับ